อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามารับประทานอาหารจีน Neo Chinese ร้านนี้เขาชื่อว่ายุ้งฉาง เขาเป็นต้นตำรับของการยืดเส้นหมี่เปียงเลยนะคะ เรามาคุยกับผู้จัดการร้านคุณชนวัฒน์อ้อมแก้วการ คุณเดวสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดวยุ้งฉางของเรา ร้านของเราเป็นสไตล์จีนยังไงจ๊ะ
ร้านยุ้งฉางนะครับเป็นร้านอาหาร Neo Chinese เสิร์ฟอาหารจีนประยุกต์ครับที่ได้รับกรรมวิธีจากชาติต่างๆ เพื่อทำให้เกิดอาหารจีนในรูปแบบใหม่ เป็นผู้บุกเบิกเมนูเส้นเปียงเจ้าแรกของประเทศไทย
เมนูเส้นเปียงแรกเลยของเราเปียงอะไรจ๊ะ
เปียงไข่หมักบวกหมูแดงย่างและสามชั้นตุ๋นย่างนะครับ เส้นเปียงคือเส้นบะหมี่แบนยาวครับ ใช้มือดึงสดทุกชาม เสิร์ฟพร้อมกับไข่หมักซีอิ๊วหมูแดงลมควัน และหมูสามชั้นย่างตุ๋นครับผม หมูแดงเป็นส่วนสันคอครับหมูสามชั้นเราจะนำหมูสามชั้นมาตุ๋นกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านครับ ตุ๋นเป็นเวลา 6 ชั่วโมง เสร็จแล้วนำไปย่างต่อครับผม
เมนูที่สองคะ
ข้าวผัดยุ้งฉางมีความโดดเด่นที่ความหอมครับมีกลิ่นหอมของกระทะจากการผัดข้าวให้มีสีเข้ม และก็มีหมูย่างสับผัดพร้อมกับผักกาดดอง แล้วก็โรยหน้าด้วยหอมเจียวครับ
ไปต่อจ้าเมนูของยุ้งฉางจ้า
เนื้ออัญมณีผัดกงเป่า เป็นเมนูที่ดัดแปลงมาจากเมนูขึ้นชื่อของเสฉวน หรือไก่กงเป่าครับ แต่ทางร้านนำมาปรับโดยใช้รสชาติแบบเดิม แต่เปลี่ยนวัตถุดิบจากไก่เป็นเนื้อออสเตรเลียนวากิวส่วน short rib ครับนำไปซูวี 24 ชั่วโมง เสร็จแล้วนำมาย่างครับ แล้วก็นำไปผัดกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านครับ
อันนี้ก็เลิศเรียกว่าอะไรจ๊ะ
โล่เจียหมูครับ เป็นเมนูที่ปรับแปลงมาจากเมนูขึ้นชื่อของซีอาน หรือเรียกว่าเบอร์เกอร์สไตล์จีน หมูแดงและหมูสามชั้น ตุ๋นย่างเอามาผสมกับเครื่องปรุงสูตรเฉพาะให้ออกมาเป็นไส้ เสิร์ฟพร้อมกับซาลซ่าผักดอง sour cream หม่าล่าทานแบบทาโก้ของเม็กซิกันครับผม
เมนูสุดท้ายที่ยุ้งฉางของเราหม้อไฟ
หม้อไฟยุ้งฉางของเราจะมี 2 น้ำซุปครับ ซุปแรกเป็นซุปหม่าล่าครับผม สูตรเฉพาะที่เชฟแอร์คิดค้นขึ้นมาครับ จัดจ้านและเข้มข้น ซุปต่อไปเป็นซุปคอลลาเจนทรัฟเฟิลครับ เป็นซุปไก่ที่เคี่ยวเป็นเวลานาน ปรุงรสด้วยทรัฟเฟิลและเครื่องยาจีนครับ
แล้วเราจะเอาอะไรลงไปจิ้มจุ่มอยู่ในหม้อไฟ
จานแรกจะเป็นเนื้อน่องลายไทยวากิวครับผม มีความหอมหวานไม่แข็งกระด้าง จานที่ 2 จะเป็น ribeye โอมิวากิว A5 เป็นหนึ่งใน 3 แบรนด์วากิวที่อร่อยที่สุดของญี่ปุ่นครับ ชุดผักรวมเป็นผักจากเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ Go Organic น้ำจิ้มของเรามี 2 แบบ แบบแรกเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวครับ เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะที่ตัดรสด้วยความหอมธรรมชาติของหอมหัวใหญ่ น้ำจิ้มที่ 2 น้ำจิ้มงาดำยูสุเป็น signature ของร้านครับ ทานกับซุปหม่าล่าช่วยส่งรสหม่าล่าให้หอมเด่นชัดขึ้น
วันนี้หรีดต้องขอการันตีให้ยุ้งฉางเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านยุ้งฉางตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 6 ซอยอารีสัมพันธ์ 6 ร้านอยู่กลางซอย ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้พิเศษมากๆนะคะ ยุ้งฉางของเรามีสิทธิพิเศษอะไร ให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างคะดิว
สำหรับลูกค้า AIS นะครับรับส่วนลด 10%ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉัง สวัสดีค่ะ